วัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาพบกับการติว ภาคคอนะครับสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ ใครยังไม่ดู อี พี แรกอย่าลืมไปดูนะครับ ครูสอนทุกอย่างแล้วเนาะ มาในครั้งนี้เป็น อี พี ที่สอง ซึ่งจะลงรายละเอียดแต่ละส่วนที่นักเรียนจำเป็นจะต้องทราบเป็นพิเศษ ซึ่งสิ่งที่นักเรียนจะต้องทราบทั่วๆไป ครูอธิบายไว้แล้วใน อี พี ที่หนึ่ง ซึ่งละเอียดมากเช่นกัน ครูอธิบายไว้หมดแล้วว่านักเรียนจะต้องเตรียมอะไรนะครับใครยังไม่ดู อี พี ที่หนึ่ง ไปดูก่อนครับ ใครหา อี พี ที่หนึ่ง ไม่เจอมองไปที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ครูจะแปะ อี พี ที่หนึ่ง ไว้ให้อีกทีหนึ่งที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ส่วนอันนี้เป็น อี พี อี พี สอง เป็นเฉพาะส่วนครับ เน้นๆว่านักเรียนจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อความถูกต้องนะครับ มันมีอะไรบ้างที่นักเรียนจะต้องรู้ อันดับแรกนักเรียนทราบอยู่แล้วล่ะ สอบ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เนาะ รอบใครรอบมัน วิธีการดูว่าเราจะสอบวันไหนเวลาใดครูสอนไปแล้วใน อี พี หนึ่ง ส่วน อี พี สอง เจาะจงเป็นพิเศษว่านักเรียนจะต้องทำอย่างไรใช่ไหมครับ เย็บมุมกระดาษเป็นอย่างไรใช่ไหมครับ เย็บมุมเอกสาร จ่าหน้าซองเอกสารเป็นอย่างไร ครูสอนหมดเลย ใบรับรองแพทย์จากสถานพยาบาลของรัฐนะ เน้นของรัฐเท่านั้น เอกชนไม่ได้นะครับ ครูพูดไปแล้วเนาะ จะต้องทำอย่างไร การเซ็นสำเนาถูกต้องครับ เซ็นสำเนาถูกต้องมุมบนขวาต้องทำอย่างไร เอ ที เค ให้เตรียมด้วยตัวเองครับ จะถูกกว่า เอ ที เค ตัวเองถ่ายรูปอย่างไร ต่อมาเอกสารรับรองวุฒิจากกพเอามาอย่างไร มาในวันนี้ครูจะสอนครบทั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หัวข้อเลยครับ ตั้งใจฟังนักเรียนจะได้ความรู้ทุกๆอย่างครับ ไปสอบนะครับ อันดับแรกการเย็บมุมเอกสารครับ เขาบอกนักเรียนว่าเอกสารเนี้ยให้ทำหนึ่งชุด ครูอธิบายไปแล้วในคลิปที่หนึ่งเหมือนกันเนาะ เอกสารให้ทำหนึ่งชุด โดยนักเรียนอาจจะทำรูปเล่ม หรือเขาใช้คำว่าหรือแล้วนะ เขาเปิดทางให้ หรือเย็บมุมก็ได้ การทำรูปเล่มอาจจะเสียตังค์โดยใช่เหตุ นักเรียนอาจจะต้องเก็บเงินไว้ขึ้นเครื่องบินเดินทางค่ารถเมล์อะไรก็แล้วแต่ค่ากินอยู่เนาะ มันสิ้นเปลืองดังนั้นรูปเล่มเนี่ยเขาไม่ได้บังคับนะครับ ไม่ทำก็ได้ การทำหรือไม่ทำคะแนนเท่ากันครับ เพราะว่าเขาเปิดทางมาให้แล้วให้เย็บมุม เย็บมุมเนี่ยถูกกว่าครับ เย็บมุม โอเคนะครับ จากนั้นเย็บมุมแล้วก็ให้นักเรียนใส่ซอง โอเคนะครับ ใส่ซอง ซึ่งซองจะต้องจ่าหน้าซองตามนี้ครับ ถูกไหมครับ ซึ่งเดี๋ยวครูอธิบายครับ ไม่ยากเลยเนาะ จ่าหน้าซอง สรุปง่ายๆ นักเรียนจะต้องเตรียมเอกสาร เอกสารมีอะไรบ้าง ครูอธิบายไว้แล้วในตอนที่หนึ่ง ไปดูครับ ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง อันนี้ไม่อธิบายซ้ำเนาะ แต่เอกสารจะต้องเย็บมุมอย่างไร ครูจะสอน ต่อมาใส่ซองอย่างไร ครูจะสอน โอเคนะครับ มาเริ่มกันที่หลักการเย็บมุมใช่ไหมครับเนี่ย หลักการเย็บมุมก็คือรูปนี้ครับ เวลานักเรียนเย็บมุมเอกสารก็เนี่ย เห็นไหมครับ แบบนี้สวยครับเนี่ย ครูรูปมาจากอินเทอร์เน็ตเนาะ เย็บมุมกระดาษสี นักเรียนอาจจะเย็บมุมด้วยกระดาษสีดำกระดาษสีน้ำเงินกระดาษสีอะไรเอาสีสุภาพแล้วกันเนาะเนี่ยครับเย็บมุมแบบเนี้ย เตรียมเอกสารให้ครบเรียงตามลำดับนะ ใครมาก่อนมาหลังครูอธิบายไปแล้วเนาะแล้วก็เย็บมุมแบบเนี้ยทำขอบเนี่ยเล็กเย็บมุมนักเรียน ราคามันจะถูกมากนักเรียนเย็บตรงมุม กระดาษเนี่ยนักเรียนเอากระดาษสีสุภาพหน่อยก็ได้ครับอาจจะสี สีอะไรสุภาพนักเรียนขาวเลยก็ได้เนาะสีขาวก็มีสุภาพแต่ขาวอาจจะแบบไม่สวยมากเนาะสีสุภาพครับเนี่ยสีเขียวอะไรก็ได้เข้มๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ จริงๆสีเหลืองก็สุภาพเนาะเออสุภาพเหมือนกันครับแล้วแต่เรียนได้หมดเลยครับเย็บมุมแบบนี้เนาะ นักเรียนทำเป็นอยู่แล้วครับแค่นี้ครับ เนี่ยถูกมาก ซึ่งนักเรียนเย็บเล่มให้สวยงามกับคนที่เย็บมุมคะแนนเท่ากันครับไม่ได้ต่าง มันคือการส่งเอกสาร นักเรียนเตรียมเอกสารทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเรียงตามลำดับอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เย็บมุมถูกไหมครับเย็บมุมทำแบบนี้เนาะ เห็นภาพแล้วเนาะทุกคนเคยเย็บมุมมานานแล้วครับหลักการเย็บมุม นี่ครับเย็บมุมเอกสาร โอเคนะครับ แนะนำทำการเย็บมุม จะถูกกว่าครับเคลียร์นะครูพยายาม save cost ของนักเรียนครับ ต่อมาจ่าหน้าซองเนี่ยจ่าหน้าซองเอกสารครับ จ่าหน้าซองเอกสารนักเรียนอันนี้ด้านหลังนะครูเอาซองเอกสารมาให้ดูอันนี้ด้านหลังเป็นซองสีน้ำตาลใช่ไหม นักเรียนต้องไปจ่าด้านหน้านะ <laughs> จ่าด้านหน้าครับไปเขียนด้านหน้านะครับ โอเคนะครับ เวลาจะเขียนนักเรียนจะเขียนอะไรบ้างครับเขียนตามนี้ครับ เขาเขียนว่าตัวอย่างการเขียน แสดงว่านักเรียนจะเขียนก็ได้นะครับเขียนด้วยลายมือก็ได้ ใครไม่มีเครื่องปริ้นก็เขียนด้วยลายมือหรือนักเรียนจะพิมพ์ก็ได้ครับจ่าหน้าซองเนี่ยพิมพ์ เขียนหรือพิมพ์ก็ได้นะจะเขียนหรือจะพิมพ์ก็ได้ครับเขียนมาชัดเจนครับกรรมการไม่ว่านักเรียนแน่นอนครับมันอยู่บนหน้าปกอยู่แล้วจะเขียนหรือพิมพ์ก็ได้และพิมพ์ว่าอะไรครับครูเขียนว่าอะไรครับตามนี้ครับ แบบนี้เนาะทั้งหมดเนี่ยครับนักเรียนในกรอบเนี่ยครับตามนี้ แล้วนักเรียนก็เติมชื่อสกุลของนักเรียนครับตำแหน่งเลขประจำตัวสอบวันที่สอบใช่ไหมครับรอบที่เท่าไหร่โต๊ะที่เท่าไหร่ ครูสอนไปแล้ว อี พี หนึ่งว่านักเรียนอยู่รอบเท่าไหร่โต๊ะที่เท่าไหร่เนาะไม่มีอะไรเนาะกรอกข้อมูลให้ครบแล้วเอาไปจ่าหน้าซอง ที่ด้านหน้า โอเคนะครับมันทำได้หลายวิธีนะนักเรียน นักเรียนจะพิมพ์ทั้งหมด ลงบนกระดาษเอกสารสีน้ำตาลเลยก็ได้หรือนักเรียนจะเขียนทั้งหมดลงบนกระดาษสีน้ำตาลเลยก็ได้ตามแบบฟอร์มนี้หรือนักเรียนจะพิมพ์อันนี้ไว้ใน document ก็คือในคอมพิวเตอร์แล้วก็ปริ้นแล้วก็ตัดแปะก็ได้คล้ายๆกันจ่าหน้าซองอ่ะเนี่ยรู้อยู่แล้วทำยังไงก็ไม่ผิดอะไรแล้วแต่นักเรียน จะเขียนทั้งหมดลงบนกระดาษสีน้ำตาลก็ได้แต่มันน่าจะไม่ชัดเนาะครูว่าไม่ชัด จะพิมพ์แล้วก็เอากระดาษสีน้ำตาลไปปริ้นก็น่าจะไม่ชัดเนาะ ถ้าเรียนพิมพ์อันนี้ไว้บนกระดาษสีขาวใช่ไหมครับแล้วปริ้นออกมาแล้วตัดแปะ น่าจะสวยกว่าคล้ายๆกันจ่าหน้าซองเนาะครูเขียนชัดๆเนาะจ่าหน้าซอง ตามนี้ครับ ด้านบนนี้ไม่ต้องเขียนนะไม่เกี่ยวนะด้านบนเขาแนะนำว่านักเรียนจะเขียนหรือพิมพ์ก็ได้ครูสอนเคลียร์ทุกอย่างแล้วนะครับซองเอกสาร พอนักเรียนมีซองเอกสารเสร็จนักเรียนก็เอาเนี่ย ที่นักเรียนเย็บแม็กเนี่ยครับมุมเนี่ยเอายัดเข้าไปในซอง เป็นอันเสร็จ หนึ่งชุดเคลียร์นะครับ เอกสารมีอะไรบ้างครูสอนไปแล้วใน อี พี หนึ่งลืมไปดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับครูทำทุกอย่างด้วยความละเอียดครับ ตั้งใจทำทุกๆคลิปดังนั้นคลิปครูมีประโยชน์ต่อนักเรียนแน่นอนครับไปดูต่อ ต่อไปใบรับรองแพทย์เนี่ยหลายๆคนเป็นข้อกังขาครับ ใบรับรองแพทย์เนี้ยนักเรียนเขาบอกชัดเจนนะว่าเอาจากสถานพยาบาลของรัฐ สถานพยาบาลของรัฐมีอะไรบ้างอาจจะเป็นรพสตถ้าเขาทำให้โรงพยาบาลตำบลเนี่ยครับรพอเนาะครูเขียนสั้นๆโรงพยาบาลประจำอำเภอรพจโรงพยาบาลประจำจังหวัดอะไรเงี้ยครับครูเขียนตัวย่อของครูนะเรียนเข้าใจเนาะขอแค่เป็นของรัฐอะครับสาธารณสุขก็ได้ขอแค่เป็นของรัฐขอแค่เขาออกให้บางที่เขาออกบางที่รพสตเขาไม่ออกให้เพราะว่าหมอไม่ได้ประจำอะไรเงี้ยครับ หลายๆคนมาเถียงครูบอกเอ้ยรพสตเขาไม่ออกให้บางที่นักเรียนครูมีลูกศิษย์หลายคนครับครูเจอมาหมดแล้วบางที่เขาออกให้เพราะมีหมอแต่บางที่เขาออกไม่ได้เพราะไม่มีหมอไงเพราะใบรับรองแพทย์นะครับมันชื่อว่าใบรับรองแพทย์คุณหมอต้องออกเท่านั้นโอเคนะครับ ดังนั้นถ้านักเรียนนึกอะไรไม่ออกก็ไปรพอรพจครับ อำเภอจังหวัดเนี่ยได้แน่นอนแต่ตำบลเนี่ยถ้ามันได้คือมันสะดวกมันใกล้บ้านไงถูกไหมอ่ะ ชัดนะครับ อันนี้ไม่สงสัยเนาะต่อมานักเรียนถามว่าใช้ใบเก่าหรือใบใหม่เขาบอกว่าไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับเรียนไม่เกินหนึ่งเดือนก็ควรจะไปขอใหม่เนาะ เอาเป็นว่าไปขอใหม่แล้วกันนะครับแต่ก็เตรียมของเก่าไปด้วยเผื่อเขาขอดู ครูพูดชัดเจนแล้วเนาะขอใหม่ไปเลยครับง่ายสุดแต่เตรียมของเก่าไปด้วยครับเผื่อเขาขอดู แต่ใครไม่เคยแนบของเก่าเลยก็มีแต่ของใหม่ก็ไม่เป็นไรรู้ๆกันอยู่นักเรียนหลายๆคนไม่ได้แนบเนาะแต่สำนักงานปลัดกระทรวงก็ยอมครับก็คือใจดีให้เราไปสอบนั่นแหละแล้วเนี่ยก็สอบผ่านโอเคนะครูพูดชัดเจนนะไปขอใหม่ ส่วนใครมีของเก่าก็เอาไปด้วยเผื่อแล้วกันแต่ไม่ต้องแนบไปถือไว้เผื่อเขาขอโอเคนะครับส่วนใครไม่มีของเก่าก็มีแต่ของใหม่ก็ตามนั้นครับก็ได้อยู่แล้วโอเคนะต่อมาหลายๆคนเนี่ยเป็นกังวลมากๆเลยเนี่ยครูเป็นห่วงหลายๆคนชอบคิดเอาเองครับเนี่ยเนี่ยครูหนูเห็นสองห้าสี่เก้ามันคืออะไรนักเรียนครับใบรับรองแพทย์ จริงๆคนออกกฎจริงๆอ่ะคือกระทรวงสาธารณสุขก็คือมีคุณหมอเป็น ที่ปรึกษามีคุณหมอทราบอยู่แล้วว่าต้องอะไรบ้างอะครับโดยปกตินักเรียนไม่ต้องคิดแทนเขาแต่ถ้ากังวลเดี๋ยวครูมาให้ดูครับอะไรคือสองห้าสี่เก้า มาดูตรงนี้ครับ ถ้านักเรียน search ไปที่ Google ใบรับรองแพทย์ตามกคศสองห้าสี่เก้าใช่ไหมครับมันจะออกมาหน้าตาแบบเนี้ยครับ ซึ่งนักเรียนดูนะครับดูดีๆนะ ตรงเนี้ยด้านบนเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยครูเขียนนะ อันเนี้ยแล้วแต่โรงพยาบาลเขา เขามีแบบฟอร์มของเขา นักเรียนไม่ต้องคิดแทนเขาครับเขามีแบบฟอร์มเขา ครูพูดอย่างนี้ชัดเจนว่าเขาไม่มีแบบฟอร์มอะไรนักเรียนค่อยปริ้นมาให้เขาโดยปกติทุกๆโรงพยาบาลมีแบบฟอร์มมีตาประทับของตัวเองนักเรียนไม่ต้องคิดแทนเขา บอกเขาว่าขอใบรับรองแพทย์ค่ะไปรับราชการแค่นั้น จากนั้นถ้านักเรียนอยากจะสังเกตสองห้าสี่เก้าใช่ไหม เขาต้องการสองห้าสี่เก้าให้นักเรียนสังเกตโรคทั้งห้าโรคนี้อันหนึ่งโรคเรื้อนสองวัณโรคสามเท้าช้างสี่ติดยาเสพติดห้าพิษสุราพิษสุราเรื้อรังอันเนี้ยที่เรียกว่าสองห้าสี่เก้า ถ้าคุณหมอเขียน ประมาณนี้ได้หมด แต่ถ้าเกินนี้ก็ยิ่งดี ก็แล้วแต่แบบนี้ครับ เห็นภาพไหมครับ จริงๆมันคือพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่ออกประกาศปีสี่เก้าอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ นักเรียนดูง่ายๆ ถ้ามีโรคเรื้อน ถ้ามีวัณโรค เท้าช้าง ติดยาเสพติด พิษสุราเรื้อรัง ได้หมด แล้วหลายๆคนไปคิดเองแทนหมอ อันนี้ครูห่วงมากนักเรียนหลายๆคนมากๆครับ นักเรียนอย่าคิดแทนเขาสิ เขารู้ โอเคไหมครับ ครูไม่ได้ดุนะนักเรียน ครูแค่เป็นห่วงนักเรียนครับ หลายๆคนคิดเอง นักเรียนฟังครูดีๆนะครับ โรคห้าโรคเนี้ย ปกติคุณหมอเขาทราบอยู่แล้ว แต่นักเรียนถ้าอยากจะเช็คนักเรียนเช็คได้ครับ ไม่ว่ากันพอได้ใบรับรองแพทย์มาเนี่ย ถ้าไม่ตรงค่อยขอใหม่ก็ได้ แต่อย่าเพิ่งโวยเช็คก่อน เช็คก่อนนิดนึง นักเรียนดูนะครับ ไม่เรียง คุณหมอจะเขียนยังไงก็ได้ ไม่เรียง ไม่จำเป็นต้องเรียง ไม่จำเป็นต้องเรียง หนึ่งถึงห้า สลับที่ได้ สลับได้ ขอแค่มี โอเคไหมครับ เดี๋ยวเอาตัวอย่างมาให้ดู หลายๆคนบอกครู หนูไป หนูไปเจออันนี้มา ครูเอาตัวอย่างมา มีคนหลายคนไปโพสต์ไว้เนาะ ครูเอามาเป็นตัวอย่างแล้วกัน เนี่ยครู เขาขอห้า หนูมีแค่สามเองอะ หนึ่ง สอง สาม หนูผิดแน่ๆเลย หนูอด คุณหมอเขียนให้หนูผิด หนูไม่สามารถเอาไปสมัครราชการได้ ทั้งๆที่นักเรียน ถ้านักเรียนไปแย้งคุณหมอ นักเรียนหน้าแตกนะครับ ดูดีๆนะ โรคเรื้อนมีเปล่า มี วัณโรคมีเปล่า เท้าช้างมีเปล่า มี สามแล้วนะ ดูครูขีดนะ โรคเรื้อน วัณโรค เท้าช้าง สามแล้วนะ ครูไม่มีติดยาเสพติดพิษสุรา อยู่นี่ ติดยาเสพติด พิษสุราอยู่นี่ สี่ อะไรก็ห้า ครบยังล่ะ หนึ่ง สอง สาม เขาเอาสี่ไว้ตรงนี้ เอาห้าไว้ตรงนี้ แล้วคุณหมอเพิ่มหกเจ็ดนี่ เป็นล่าสุดปีหกสามหกสี่อะไรเนี่ย โรคจิตฟั่นเฟือนปัญญาอ่อนอะไรเนี่ย เขาเติมให้เพิ่มอีกเห็นไหม เนี่ยมีมากกว่าห้าอีกปัจจุบันเนี้ย มากกว่าอีก เห็นไหมล่ะ หลายๆคนไปคิดไปเอง มีแค่สามไม่ได้ครับครู นักเรียนสังเกตดีๆ มันอยู่บนบรรทัดในย่อหน้าตรงนี้กับตรงนี้เนี่ย ครบห้ายัง อันนี้คือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมคุณหมอจะไม่รู้ เห็นไหม นี่คือตัวอย่างเฉยๆ แต่มันสลับที่ได้ครับนักเรียน สลับที่ก็ตามหน้าจอเนี่ย หรือบางที่เรียงมาอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน ยังไงก็ได้ให้ครบห้า ครูสอนชัดเจนนะ เกินห้าก็ได้ครับ หายกังวลนะครับนักเรียน ต่อไปครับ การเซ็นสำเนาถูกต้องอันนี้แหละ อันนี้ครูยอมรับว่า เซ็นสำเนาถูกต้องนั้น ก็ต้องระวังเพราะบางที่ไม่เหมือนกันเนาะ มาฟังคำอธิบายของครูครับ เขาบอกว่าให้เซ็นสำเนาถูกต้องไว้ที่มุมบนขวาทำอย่างไร มาดูประกาศนิดนึง ประกาศเขาบอกว่าสำเนานะ ตัวจริงไม่ต้องเซ็น สำเนาต้องเขียนว่าสำเนาถูกต้อง ลงวันลงลายมือชื่อวันเดือนปี พร้อมระบุเลขประจำตัวสอบ ไว้ด้านบนขวา อันนี้ถือว่ากำกวมครับ มันเปิดกว้างสำหรับ หลายๆหน่วยงานเนาะ เอาแบบหน่วยงานทั่วๆไปก่อนครับ นักเรียนเซ็นไปก่อนละกันเนาะ ฟังคุยดีนะ เซ็นไปก่อนละกัน ฟังดีๆ นักเรียนเซ็นไปหนึ่ง เราจะได้เขียนสวยๆเนาะ เซ็นไปหนึ่งอัน หนึ่งชุด แล้วใส่ซองไว้ แล้วเตรียมเพิ่ม เตรียม เตรียมอีกหนึ่ง เตรียมอีกหนึ่ง อีกหนึ่งเนี้ยคือยังไม่ต้องเซ็น เผื่อคณะกรรมการให้เซ็นใหม่ นักเรียนก็มี ครูสอนชัดเจนแล้วนะ นักเรียนก็มี ดังนั้นเตรียมชุดเซ็นไปหนึ่งชุด แล้วก็ทำก๊อปปี้อ่ะ ยังไม่เซ็นอีกหนึ่งชุด เผื่อกรรมการบอก เอ้ย เซ็นผิด เราเซ็นใหม่ได้ เราเตรียมไว้แล้ว ก็คือนักเรียนเย็บแม็กไปสองชุดอะ ชุดแรกเซ็นจริง เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเซ็นตอนนั้น เซ็นตอนนั้นมันเป็นไงครับเนี่ย มันลก พอมันลกปุ๊บลายมือไม่สวย ถูกปะ เซ็นไปก่อน แต่เตรียมอีกชุดหนึ่ง ไว้เซ็นเผื่อมันผิดครับ ซึ่งนักเรียนทราบอยู่แล้วครับ การเตรียมเอกสารสองชุดมันไม่แพงเลยครับ โอเคนะ ถ่ายเอกสารไง ถูกไหม ทันนะ อ่ะ มาแบบแรกที่ทั่วๆไปเขาเซ็นกันนะครับเนี่ย มุมบนขวาก็คือครัวกระดาษ เอ สี่ มาให้นะ สมมติอันนี้คือกระดาษ เอ สี่ มุมบนขวาก็คือแถวๆนี้เนาะแถวนี้ โอเคนะครับ โดยปกติเขาเซ็นยังไงครับ เอาทั่วๆไปก่อน ท้องถิ่นและการสอบหลายๆอย่างที่ผ่านมานักเรียนหลายๆท่านก็ไปสอบแล้วก็สอบทั่วๆไปครับ เขาเซ็นแบบนี้เลยนักเรียน ด้านบนขวาเนาะ ครูขอขยายนะนักเรียน ขอขยายมานี่ นี่คือมุมบนขวา มองไปที่มุมบนขวาเขาให้เซ็นอะไรบ้าง ให้เซ็นสำเนาถูกต้อง นักเรียนก็เขียน สำเนาถูกต้อง แบบนี้เนาะ แบบนี้เนาะ ต่อมาเขาบอกว่าให้ลงลายมือชื่อ ลายมือชื่อก็เป็นลายเซ็นเนาะ เซ็นก่อนก็ได้แบบนี้ คุยทำให้สวยๆเลย อ่ะ สมมติลายเซ็น ถูกไหมครับ สำเนาถูกต้อง แล้วก็ลายเซ็น อ่ะ ลายเซ็นเนาะ ต่อไปนักเรียนก็วงเล็บสักนิดนึงว่านักเรียนชื่ออะไรตัวบรรจง ใช่ไหมครับ มันก็เป็นปกติอยู่แล้วเนาะ สมมติ นาย เขียนให้สวยๆนะ อันนี้ครูเขียนรีบเฉย นายศักดิ์ชัยชื่อครูเอง สพิทักษ์อะไรอย่างงี้นะ เขียนให้สวยๆแบบนี้เนาะ ต่อไปเขาบอกให้ระบุตำแหน่ง ไม่ต้องเขียนคำว่าตำแหน่งนะครับ เรียนเขียนลงวันเดือนปี วันเดือนปีที่นักเรียน วันเดือนปีที่นักเรียนสอบเนาะ นักเรียนจะเขียนอะไรก็ได้ สมมตินักเรียนสอบวันที่ยี่สิบห้านะ ยี่สิบห้ากรกฎาคมก็ยี่สิบห้าศูนย์เจ็ดหกห้า เนี่ยครับ ไม่มีอะไรผิด ถูกไหม แบบนี้นะครับ ไม่ต้องมาเขียนคำว่าวันที่ต่อไป ลงลายมือชื่อวันเดือนปี แล้วก็ระบุเลขประจำตัวสอบ สมมติเลขประจำตัวสอบนักเรียน ครูเขียนคำๆนะ หนึ่งเจ็ดหกห้าสามสี่สองห้า เจ็ดอะไรเงี้ยมันจะมีเก้าตัวใช่ไหมครูเขียนเล่นๆอ่ะประมาณนี้นะเลขประจำตัวสอบ ต่อไปอะไรอีกครับ หมดแล้วสำเนาถูกต้องลงลายเซ็นแล้วก็ลงวันเดือนปีแล้วก็ระบุเลขประจำตัวสอบไว้มุมบนขวาเนี่ยครับ โดยทั่วๆไปอ่ะแถบมุมบนขวาเนี่ยครับเนี่ย เขาจะทำประมาณเนี้ยสำเนาถูกต้องไว้บนเลยแล้วก็ลงลายเซ็นชื่อแล้วก็ วันเดือนปี นักเรียนก็ลงวันเดือนปีที่นักเรียนไปสอบแหละแล้วก็ เลขประจำตัวสอบครับแค่นี้เนาะ ทั่วๆไปเป็นแบบนี้เลยนักเรียนโดยปกติอ่ะดังนั้นเนี่ยคือรูปแบบที่หนึ่ง ให้นักเรียนอ่ะเซ็นไปแบบนี้แหละทำไปแบบเนี้ย รูปแบบที่หนึ่งทำไปแบบนี้นะ เผื่อไว้ โดยปกติทั่วๆไปเป็นแบบนี้ครับเนี่ยทุกๆที่เลยท้องถิ่นก็เป็นแบบนี้เซ็นแบบนี้ไป ก็หาที่ว่างด้านขวานะครับเซ็นไป แล้วเตรียมไปหนึ่งชุดใส่ซองไว้แล้วก็เตรียมสำรองไว้เนาะเพราะว่าบางทีมันตีความได้แบบนี้อีกนะเรียนดูนะครับมันตีความได้ว่าดูนะ สำเนาถูกต้องลงวันเดือนปีปุ๊บแล้วก็พร้อมใช่ปะ พร้อมเลขประจำตัวสอบไว้บนขวามันตีความได้อีกแบบหนึ่งใช่ปะแบบที่สอง ขวาคืองี้ มุมบนขวาก็ประมาณนี้เนาะใส่เลขประจำตัวสอบ สมมติ หนึ่งเจ็ดหกห้าสองเจ็ดสามสองหนึ่งอะไรเงี้ยครับ เก้าตัวเสร็จถูกปะ แล้วก็มาเซ็นสำเนาถูกต้องที่ด้านล่าง ด้านล่างขวาถูกปะขออนุญาตเขียนตรงนี้นะ เซ็นสำเนาถูกต้องก็ สำเนาถูกต้อง ลายเซ็น อย่างนี้เนาะแล้วก็วงเล็บ ผมเขียนสั้นแล้วนะวงเล็บนายจุดนามสกุลจุดจุดจุดวงเล็บปิดใช่ไหม แล้วก็วันเดือนปี ยี่ห้าศูนย์เจ็ดหกห้าแล้วก็ เลขประจำตัวสอบมันอยู่ด้านบนแล้วเนี่ยครับเนี่ยบางทีเป็นแบบเนี้ย คือนี่คือรูปแบบที่สองครับ รูปแบบที่สองคือ ด้านบน แล้วก็เป็นแบบนี้ ใช่ไหมเลขประจำตัวสอบ เนี่ยครับตามเนี้ยเนี่ย พร้อมเลขประจำตัวสอบไว้บนขวาใช่ไหมแล้วสำเนาถูกต้องเอาไว้ตรงไหนก็ได้ก็คือด้านล่าง ก็เป็นอันนี้ เห็นไหมครับ เออแบบนี้ก็มีนะครับเนี่ยมันแล้วแต่เนาะใครมีความเห็นยังไงลองคอมเมนต์สนุกสนุกร่วมกันครับเนี่ยลองคอมเมนต์ครูได้ว่า นักเรียนเคยเจอแบบที่หนึ่ง หรือชอบแบบที่สองครับเคยเจอแบบไหนเนาะคอมเมนต์ให้ความรู้กันได้ไปสอบที่ไหนมาแล้วเจอแบบไหนให้ความรู้ได้ครับเนี่ยเพราะว่าจริงๆเขาไม่ตายตัวเนาะเขาไม่ได้ให้แบบฟอร์มเรามาด้วยครับใช่ไหมครับคอมเมนต์กันได้เนาะแต่ครูชอบรูปแบบที่หนึ่งนะอธิบายก่อน รูปแบบที่หนึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้เนาะ เวลาครูเซ็นตอนนั้นก็เป็นแบบนี้ครับโอเคนะครับ แต่นักเรียนเซ็นไปแล้วอย่าลืมเตรียมสำรองไว้นะครูแนะนำสำรองคือเปล่าๆครับเตรียมสำรองไปอีกหนึ่งชุด เผื่อกรรมการบอกผิดเซ็นใหม่เราก็เซ็นตามใจท่านได้ครับแล้วแต่ สำรองไปหนึ่งชุดนะชัดเจนนะครับเคลียร์นะ จบแล้วไม่ยาก ต่อไป เอ ที เค ด้วยตัวเองครับ นักเรียนจำไว้นะครับ เรายึดหลักการประหยัดครับ เขาให้ เอ ที เค ยังไงก็ได้ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็ได้ แต่ เอ ที เค ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แล้วเขาให้ตรวจด้วยตัวเองเห็นไหม นักเรียนจำไว้ เอาเงินไว้ใช้อย่างอื่น เอาเงินไว้สมัครอย่างอื่นครับ ครูแนะนำเสมอ อะไรที่ประหยัดได้ประหยัดเถอะครับ เงินทุกบาทมีค่า ทุกสตางค์มีค่า เก็บไว้กินขนมก็ได้ ถ้ารวยเก็บไว้บริจาคให้คนยากไร้ ให้คนลำบากบ้างก็ได้ ถูกไหมครับ นักเรียนเดินทางมาไกลจากต่างจังหวัด แต่นักเรียนเป็นคนมีตังค์ถูกไหมครับ เป็นลูกคนมีตังค์ตามต่างจังหวัดไม่แปลกครับ นักเรียนเดินทางเข้ามาในกรุงเทพ เห็นคุณตาคุณยายลำบากข้างทาง เราทำบุญบ้างก็ได้ครับ บุญนั้นจะส่งเสริมหนุนนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ถูกไหม บุญนั้นจะส่งเสริมหนุนนำให้นักเรียน มีเมตตามหานิยมกรรมการพูดอะไรกรรมการก็ถูกใจทั้งหมดถูกไหมครับ ลำดับบัญชีก็อยู่บนได้บรรจุ พอบรรจุก็มีแต่คนรักคนชอบ เจ้านายก็ชอบเพื่อนร่วมงานก็ชอบเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน จะสอบอะไรก็ผ่านจะไปเรียนต่างประเทศก็ยังได้จะขอทุนเขาก็ให้ครับ ใครจะไปรู้ ดังนั้นถ้านักเรียนคิดว่านักเรียนมีตังค์บางทีเราใช้ตังค์อย่างรู้ค่าก็ได้เนาะไม่จำเป็นต้องใช้ขว้างครับเนี่ยเราก็บริจาคบ้างก็ได้แบ่งช่วยเหลือคนเนาะอ่ะครูแนะนำประมาณนี้นะครับดังนั้นครูสอนอะไรให้ประหยัดนักเรียนลองทำตามครูเถอะครับประหยัด นักเรียนตรวจ เอ ที เค ด้วยตัวเองไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงครับ นักเรียนสอบวันไหนก็ดูถ้านักเรียนสอบวันที่ยี่สิบห้านักเรียนตรวจได้หมดแหละตั้งแต่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ตรวจได้หมดเลย ถ้านักเรียนต่อตรวจถ้าเรียนสอบยี่สิบหกก็ตรวจยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าตามนี้นักเรียนเขากำหนดมาให้เลยเขากลัวเราไม่รู้สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการใจดีมากครับกำหนดมาให้ถูกไหม แล้วถ้านักเรียน สอบวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ตรวจได้ตั้งแต่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกอ่ะเขาทำให้เลยมันก็คือจะไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนาะแต่ครูแนะนำต่อครับนักเรียนแนะนำให้ตรวจตอนบ่ายๆนะ บ่ายๆมันจะเป๊ะๆมันจะไม่เกินนะมันจะสวยงามโอเคนะครูแนะนำอย่างนี้เสมอ ต่อมาครับนักเรียน แล้วถ่ายรูปไปส่งเขาใช่ไหมถ่ายรูปเป็นแบบไหนนี่ครูเอาแบบล่าสุดมาเลยแบบนี้ครับเรียนถูกต้อง เวลาเขาให้ถ่ายรูปเขาให้ถ่ายรูปอะไรครับดูนะ ถ่ายรูปพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนแค่นั้น วันเวลาที่ตรวจ มาแสดง ปิ้น นักเรียนถ่ายรูปตามนี้นะทำตามนี้ครับแล้วปิ้น เอ สี่ ไปส่งเขา เนี่ยครูทำให้เลยแบบนี้ นักเรียนต้องมีบัตรประชาชนปชชประชาชน รูปผลตรวจ รูป เอ ที เค ทำไมต้องมีโทรศัพท์ครูโทรศัพท์เพื่อแสดงวันเวลา วันเวลาที่แท้จริงอย่างเงี้ยครับอันนี้สวยสุดยืมโทรศัพท์แม่ก็ได้มาวางมันจะเห็นเวลาแล้วก็วันที่ใช่ไหม เนี่ยสวยงามเลยนี่คือรูปแบบที่ดีที่สุดเท่าที่ครูเห็นตอนนี้เลยครูเอารูปแบบมาจากมหาธรรมศาสตร์นะครับเครดิตมหาลัยธรรมศาสตร์นะครับศูนย์สอบธรรมศาสตร์นั่นเองดังนั้นเตรียมรูปนี้ไปกรรมการก็ให้เข้าเนาะนักเรียนทำตามนี้เลยครับพิมพ์พิมพ์พิมพ์แล้วก็วางแล้ว พิมพ์ตามนี้แล้วก็ปริ้นออกมาหนึ่งทีแล้วก็วางตามนี้แล้วก็ถ่ายใช่ไหมครับ ส่วนตรงนี้นักเรียนจะเซ็นที่หลังหรือเซ็นก่อนก็ได้ครับ ยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้ ไม่ต้องไม่ต้องกังวลครับ จะเซ็นก่อนเซ็นหลังก็ได้ โอเคนะครับ ตามนี้เนาะรูปแบบแล้วก็เอาอันเนี้ยไปให้เขาก็เข้าห้องสอบได้แล้ว กรรมการยอม โอเคนะ เคลียร์หมดแล้วเนาะต่อมาการขอเอกสารรับรองวุฒิทุกคนน่าจะทำเป็นอยู่แล้วเนาะการขอเอกสารรับรองวุฒิจากกพก็คือตรวจวุฒินั่นเองใช่ไหมเขาให้เราตรวจวุฒิซ้ำเขาจะเขาจะให้เราผ่านเลยนั่นแหละครับ คนที่สอบตกคือคนที่ตรวจสอบวุฒิแล้วไม่ตรงอ่ะแล้วดันสมัครไปอ่ะครูสอนก่อนหน้านี้แล้วว่าต้องตรวจสอบวุฒิก่อนซึ่งครูสอนแล้วใช่ไหมครับ แต่เขาให้เราปริ้นไปเดี๋ยวมาดูว่าปริ้นยังไง ตรวจสอบวุฒิคืออันนี้เนาะอันนี้คงไม่มีปัญหาครับครูสอนแล้วใบ checklist เนาะนักเรียนรู้จักใบ checklist ใช่ไหมครับนักเรียนเตรียมใบ checklist ไปใบหนึ่งนะใบนี้ใบนี้อยู่ไหนอะครูก็อยู่ในประกาศรับสมัครอะประกาศอะประกาศใน อี พี หนึ่งอะถูกไหมครับ ก็เอา checklist นี้ไปแล้วนักเรียนก็เช็คครับว่ามันมีครบยังเนาะก็มีครบทุกอย่างแหละเนาะครบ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 อะไรเงี้ยครับได้นะ แต่สิ่งที่นักเรียนสงสัยก็คืออันนี้ถามครูกันมาเยอะใช่ไหมครับ อันนี้คือใบรับรองจากกพหายังไงมาดูครู เขาให้เข้ารับรองคุณวุฒิเข้าที่ โอ ซี เอส ซี เข้าคุณวุฒิอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมนี่มาดูครู คุณคุณป่ะ search ใน Google โอ ซี เอส ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช จากนั้นคลิกรับรองคุณวุฒิกดมาหน้านี้ จากนั้นดูด้านล่าง e-accreditation ตรงนี้ครูเอา interface มาให้ดูเลยใช่ไหมกด ก็มาหน้านี้ปั๊บมองด้านล่าง ค้นหาการรับรองคุณวุฒิกดเสร็จแล้ว มันจะพามาหน้านี้ คุณคุณป่ะ <laughs> มันก็คือหน้าที่ครูสอนนั่นแหละ ครูเคยสอนไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นครูจะไม่สอนซ้ำนักเรียนมีหน้าที่ต้องดูนะครับ หลายๆคนไม่ดูแล้วคิดเอาเองนักเรียนรักษาความรักษาผลประโยชน์ของตัวเองด้วยเนาะนักเรียนครูเคยสอนแล้ว ดังนั้นมาดูคลิปนี้เนาะครูครูสอนกทมนี่แล้วมันจะใช้กับสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้ไหมอันเดียวกันนักเรียนมันคือการรับรองคุณวุฒิครับ อันเดียวกัน ใครไม่เคยดูคลิปนี้ครูแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะไปมองใต้คอมเมนต์นะครับครูสอนไปแล้วนักเรียนต้องกรอกยังไงมีข้อควรระวังยังไงเวลานักเรียนกรอกเสร็จใช่ปะสมมติครูกรอกของครูเสร็จปั๊บมันจะได้หน้านี้เนี่ยครูเนี่ยตอนจบป.ตรีเนาะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตไม่มีการันนะครับเห็นไหมสาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปครับมหาลัยของรัฐคณะวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยครับโอเคนะจากนั้นยังไม่จบนะมันมีเครื่องหมายบวกตรงนี้ใช่ปะนักเรียนกดเครื่องหมายบวกมาหน้านี้ยังไงครูตามหน้านี้นะครูสอนไปแล้วนะไปดูคลิปนี้ครับแล้วทำตามกดบวกปั๊บจะได้หน้านี้เห็นปะหน้านี้ก็จะแสดงว่าผลการรับรองใช่ไหมครูจบสาขาอะไรเนี่ยสาขาตรงเนี้ยก็จะไปตรงกับประกาศของ ของสำนักงานปลัดกระทรวง ถ้าประกาศมันตรง นักเรียนก็ได้ ยิ่งคนที่สมัครทุกสาขา ตำแหน่งที่รับทุกสาขา พวกนี้ไม่มีปัญหา เพราะว่านักเรียนรับรองอะไรก็ผ่านหมดแหละ สมมติครูสมัครตำแหน่งอะไรสักตำแหน่งหนึ่งครูก็ผ่านหมดแหละ ตำแหน่งที่มันรับทุกสาขาใช่ไหมครับ เห็นภาพเนาะ แต่ถ้าตำแหน่งที่ specific เช่นเจ้าหน้าที่บัญชีอะไรเงี้ย ก็ต้องจบบัญชีการเงินอะไรก็แล้วแต่ที่เขาระบุไว้ในประกาศ ครูพูดนี้เข้าใจเนาะ นักเรียนกดบวกนะ กดบวกปั๊บ มันจะมาหน้าจอนี้ แล้วนักเรียนแคปนี่ครับ เนี่ย capture เนี่ยครับ capture นะเนี่ย เอาไปให้กรรมการดู แคป ถูกปะแคปแล้วปริ้นนะครับ ปริ้นใส่กระดาษ เอ สี่ ไปก็ได้ อันนี้จะช่วยยืนยันให้กรรมการให้นักเรียนผ่านครับ คุณวุฒิตรง ตรงนั่นเอง ครูสอนไปแล้วนะ ไม่ยากเนาะ ไปต่อ หลายๆคนดูคลิปครูปุ๊บรีบทำ ไม่ดูให้จบเนาะ ครูหนูค้นหาแล้วค้นหาไม่เจอ นั่นเองครับ ครูสอนไปแล้วเนาะ ถ้าค้นไม่เจอจะต้องทำอย่างไร ครูสอนไปแล้ว ประมาณนาทีที่สิบเจ็ด ดังนั้นถ้านักเรียนตั้งใจฟังครูสอนนักเรียนจะเข้าใจ ต่อมา ถ้านักเรียนจบวุฒิ ปวช ปวส วุฒิอาชีวศึกษา วุฒิ กศน อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับ การศึกษาเอกชนอะไรพวกเนี้ย ที่นักเรียนเป็นวุฒิเจ้าพนักงานนะครับ ปวช ปวส มันไม่ได้คิดตามปกตินะครับ หน้าสิบเจ็ด นาทีที่สิบเจ็ด ครูสอนไว้นะ นักเรียนต้องค้นด้วยวิธีอาชีวศึกษานะ ค้นด้วยวิธีอาชีวะนะ ครูสอนไว้แล้วนะครับ ดังนั้นใครจบปริญญาตรีก็ค้นด้วยวิธีปริญญาตรี ใครหาไม่เจอค้นด้วยวิธีนี้ แล้วใครจบปวช ปวส ค้นด้วยวิธีนี้ ครูสอนไว้หมดแล้วนะ ดังนั้นนักเรียนดูคลิปครูด้วยครับ จากนั้นไม่มีอะไรเนาะ จบ อี พี ที่สองครับนักเรียน ไว้เจอ อี พี ที่สาม มาดูครูแนะนำต่อครับ การตอบคำถาม การแนะนำตัวสั้นๆ นักเรียนจะทราบว่าการสอบนั้นน่าจะเร็วมากเนาะ ครูเดาว่าน่าจะสัมภาษณ์ไม่เกินสิบนาทีหรอก เราควรเตรียมอะไรเพิ่มเติมบ้าง เดี๋ยวไว้ติดตามใน อี พี สาม ครับ ครูสอนให้นักเรียนแน่นปึกเลยเนาะ ติดตามครู อี พี หนึ่ง อี พี สอง ครับ เดี๋ยวจบด้วย อี พี สาม นักเรียนสบายแล้วครับ เข้าสอบแบบสบายใจ และก็ขึ้นบัญชีแน่นอนครับนักเรียน ไว้เจอครูคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ